สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad mini 6 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ สภาพนี่กับมือหนึ่งนะฮะ สภาพสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ สภาพนี่แบบไม่มีรอยเลยเนาะ ตัวนี้เป็นตัวใส่ซิมได้นะครับ นี่นะฮะ เป็นตัวใส่ซิมได้เนาะ เป็นตัว cellular นั่นเองนะครับ อ่า นี่นะฮะ สภาพก็สวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังใสๆวิบๆกันอย่างนี้นะฮะ ดูกล้องนะครับ กล้องยังใสๆอยู่นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็อย่างนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ โอเค ไปดูเกี่ยวกับตัวเครื่องกันนะครับ อ่า อันนี้มาดูแสงก่อนดีกว่านะครับ ถ้างั้นมาเจอหน้านี้แล้ว ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ ทูทงทูโทนปรับได้ปกตินะครับ เครื่องไม่ได้มีปัญหาใดๆเนาะ แล้วก็นี้นะครับ ขออภัยฮะ กดผิด <laughs> นี่นะฮะ iPad mini รุ่นที่ หก นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม ความจุนะครับ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นตัวใส่ซิมเนาะ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะครับผม แล้วแต่เครือข่ายที่ท่านใช้อยู่เลยนะครับ ท่านจะไปขอซิมอะไรก็สามารถใช้ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึงตัวเสียงเนาะ มาฟังเสียงกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะฮะ เสียงก็กระหึ่มไฮไฟฮีฟิมากๆนะครับ เสียงดังกระหึ่มสะใจมากนะครับ ขออนุญาต ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้เผื่อใครไม่ทราบ ขออนุญาตเบาก่อนครับ แสบหูจัง โอเคนะครับ มาถึงโหมดถ่ายภาพนะครับ อ่า เราถ่ายภาพให้ดูกันนะครับ โอ้โห ชัดมากเลย ชัดมากเลยนะคะนี่นะครับ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ อ่า ปรับความคงชงคมชัดได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ อ่า อ่า นี่นะครับ นี่คือภาพที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ นี่นะฮะ ภาพที่ถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ ซูม ได้ตามมือนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นกล้องหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าดูนะครับ นี่นะฮะ อ่า นี่ฮะ กล้องหน้าก็ทำงานได้ปกติเช่นกันนะครับ เครื่องไม่ได้มีปัญหาใดๆเนาะ ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ดูรวมก็คือสภาพเครื่องนี่ใหม่กิ๊บเลยนะครับ สภาพนี้พร้อมใช้งานสุดๆนะครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นสายชาร์จของเขาเลยนะครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จของเขานะครับ มาดูกล่องกันนะครับ นี่นะครับ อ่า เป็น iPad mini รุ่นที่ หก นะครับ ความจุนะครับ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi กับ Cellular นะครับ ใช้ Wi-Fi ก็ได้หรือใส่ซิมก็ได้นะครับผม เป็นเครื่องไทยนะครับ โอเคนะฮะ เรียกว่าอุปกรณ์ครบกล่องนะครับ ยกกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสเปคนะครับ แล้วก็ราคาครับ จะลงอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความเนาะ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเจอกันเนาะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ